สวัสดีนะครับวันนี้จะพามารีวิวร้าน Pronto นะครับผมมาซื้อกางเกงก็เลยแบบขอเขาว่าจะมาถ่ายรีวิวที่นี่นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ชอบกางเกงยีนหรือว่าแต่งตัวเนี่ยนะครับก็น่าจะเคยเสียเงินให้กับ Pronto มาไม่มากก็น้อยผมก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะครับก็ตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้จะพามาดูที่สาขาเมกะบางนานะครับว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก็เข้ามาต้องบอกว่า Pronto ก็มีเสื้อผ้าหลากหลายยี่ห้อมากไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของ Nudie ผมว่าเมื่อก่อนเราซื้อ Nudie เนาะเราก็ต้องมา Pronto ใช่ไหมเราจะนึกถึงแบบทรงเมื่อก่อนจะเป็นเล็กๆใช่ไหมมีแบบ กิมทิมมีตินฟิน มีไทลองจอนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามีทรงที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ คือเมื่อก่อนจะมีแต่ทรง slim slim ใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยเป็น Tough Tony นะครับ ก็ทรงใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ คือผมว่า Nudie ก็เป็นแบรนด์ที่เข้าถึงได้ง่ายนะ เริ่มประมาณก็แบบ 6,000 7,000 อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีหลากหลายทรงให้คุณได้ลองเลือกกัน ใครยังชอบเล็กๆอยู่ก็เนี่ย พวกทรง slim มากๆแบบนี้ อันนี้ก็ slim เกินไปหน่อยนะฮะ เนี่ยมีพวกแบบ Lean Dean ก็จะแบบเล็ก ๆ เลยนะครับ ซึ่งผมว่า ผมไม่ค่อยชอบแล้ว ผมไม่ชอบทรงที่แบบค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนแรกก็มีทั้งผ้าดิบแล้วก็ผ้าฟอกด้วยนะครับ ข้ามมาที่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Dias นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาให้คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ biker อะไรแบบนั้นนะครับ เนี่ยก็มีความแบบเท่ๆเห็นปะ ลายก็จะแบบมีความเท่มากนะครับ เนี่ยลองดู แล้วก็พวก เสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ The Dudes นะฮะ ผมไปพาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายอย่างที่อยากจะพาทุกคนมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนของ แบรนด์ Service Works คือตอนแรกผมก็ดูแบบเออมันดู workwear มากเลยใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Service Work นะครับเขาเป็นแบรนด์ที่เจ้าของเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นเชฟ เราก็ออกแบบเสื้อผ้าให้มันเหมาะกับ เชฟ ไม่ใช่เชฟเมืองไทยนะถ้าเกิดเชฟเมืองไทยเราอาจจะอยู่ในร้านอาหารใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเชฟต่างประเทศเนี่ยเขาต้องแบบไปอยู่ outdoor บ้างอะไรแบบนี้บ้างนะครับ ก็เลยจะมีพวก patch ต่างๆ ที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ของเชฟได้แบบนี้ แล้วก็พวกลายต่างๆนะฮะ ก็จะมีแรงบันดาลใจมาจาก อาหารเห็นไหมเครื่องดื่มต่างๆ ก็จะมีขวดน้ำมีแก้วไวน์ช้อนส้อม นี่คือ Service Work นะครับ นี่ มีพวกกางเกงขาสั้นด้วยนะ แบบมีค่อนข้างจะครบทุกอย่างเลยนะครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็น Sunray นะครับอันนี้ก็จะแบบให้ความเป็น workwear มาก เห็นไหม ก็จะมีความหนาของผ้านิดนึงนะ เพราะถ้าแบบ workwear ปุ๊บเนี่ยเราใส่เนี่ยเราต้องแบบให้มันคงทนใช่ไหมให้แบบ ตัวเรามันไม่โดนกระแทกอะไรต้องไปชนนู่นชนนี่ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ มีให้เลือกเยอะนะ พวกหมวกเนี่ยก็จะให้ feel แบบเท่ๆเลย workwear อเมริกันมาก พวก เสื้อพวกนี้นะครับแจ็คเก็ตต่างๆนะ นี่แล้วก็พวกกางเกงก็จะเป็นพวกกางเกง workwear เนี่ยเห็นไหม จะทรงแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อยใส่ baggy baggy หน่อยนะครับ หรือว่าจะเป็น นี่ให้ feel แบบ military นิดนึงนะ cargo pants มีกระเป๋าเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ที่ฝั่งนู้นกันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Freitag Freitag ก็เป็นกระเป๋า จาก ผ้าใบรถ10ล้อนะครับ ก็เป็นพวก Freitag นะฮะที่ก็จะเป็นกระเป๋า จากผ้าใบรถ10ล้อนะครับ มีหลายทรงเลย คุณก็มาลองเลือกดู นะว่าชอบแบบไหน แล้วก็มา ที่ตรงไหนต่อดี ที่บริเวณนี้แล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นโซนกางเกงยีนละ ผมอะชอบมาเดินกางเกงยีนที่ Pronto มากเพราะว่าเขามีหลายยี่ห้อมาก แต่ว่าวันนี้ที่จะมาแนะนำก็มีสัก3-4แบรนด์ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมใส่อยู่นี้เป็นออสโลนะครับ ซึ่งพอเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยทำให้พวกความยาวขานะค่อนข้างจะพอดีมากนะครับทุกคนลองดูนะนี่ฮะถ้าเกิดเราไปซื้อของพวกแบบยุโรปอเมริกันใช่ป่ะผมใส่ปุ๊บมันจะยาวมากความยาวมันสัก34 นิ้วจากเป้าใช่ป่ะแต่ว่าพวกนี้ผมว่าอยู่มาสัก 30 ก็ทำให้ใส่ได้พอดีมากนะครับ เพราะจะมีอยู่ 2 ทรงหลักๆนะก็คือจะเป็นทรงที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ ก็จะ feel แบบคล้ายๆ Levi's 501 เนาะ แล้วก็อีกทรงหนึ่งก็จะเป็นทรง ที่เขาเรียกว่าเป็น Dad's Fit นะครับ ก็จะเป็นทรงแบบ baggy baggy หน่อย อันนี้ไม่มีไซส์ผมก็เลย ไม่ได้ลองให้ดูนะ นอกจากนั้นก็จะมีพวกกางเกงที่ ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกแบบ military อะไรแบบนี้นะครับ ลองดูนะ เนี่ยพวกกระเป๋าเยอะๆนะ แล้วก็ ใส่หลวมๆสบายๆแบบนี้เป็นกางเกงผ้า ผมว่าอันเนี้ยก็ใส่สบายเหมือนกันนะ ใครอยากแต่งตัวให้ feel แบบจับๆหน่อย Japanese หน่อยนะ ก็เนี่ยเลือกเป็นสักสีเขียวแล้วก็ใส่กับพวกเสื้อยีนเนี่ยผมว่ามันก็เท่มากนะครับ นี่ก็ดี มาต่อกันที่แบรนด์นี้คือ TCB นะครับ ก็คือ Two Cat นั่นเองนะครับ ก็ตามชื่อเลยคือโลโก้จะเป็นแบบแมว 2 ตัวนะครับวันนี้ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะ โดย ความเจ๋งของแบรนด์นี้คือว่าเขาจะไปเอาพวกกางเกงแบบในยุคต่างๆ ที่แบบฮิตๆมาสมัยก่อนตั้งแต่แบบ 1890 1920อะไรแบบนี้แล้วเขาจะเอาทั้งทรงทั้งผ้าต่างๆของเขาเนี่ยมาทำเหมือนเป็นการ reproduction ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างอันเนี้ยเราก็จะเห็นว่า เขา เอามาทั้งผ้านะครับเนี่ยผ้าผมน้ำหนักดีมากนะมัน 12.5 ออนซ์เนี่ยมั้งเพราะมันพริ้วดีอะผมว่าสบายมาก แล้วก็พวกหมุดต่างๆ พวกกระดุมต่างๆ ที่ในสมัยก่อนเรายังไม่มีเข็มขัดใช่ไหมเขาก็ใช้เป็น กระดุมแบบนี้ เพื่อให้แบบเอวมันสายรัดอะไรเนี้ยทำให้เอวมันเล็กลงแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เขาก็เอามาทั้งหมดเลย คือบางแบรนด์เนี่ยเขาจะเอาแค่ทรงมาใช่ไหมแต่ว่า TCB เนี่ยเขาจะเอามาทั้งการดีไซน์แล้วก็ทรงด้วยนะครับหยิบให้ดูตัวนี้ ดูดิเห็นไหม อันใหญ่มาก เป็นทรงแบบ workwear สุดๆ อันนี้น่าจะเป็น ยุคของแบบ วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายุคอะไรนะครับ แต่วันนี้อ๋อผ้านี้10 ออนเองเออไม่น่าพริ้วมากใส่สบายมากนะครับ แต่เขาก็จะมีทรงที่น่าสนใจหลายทรงเหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้หยิบไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ได้แรงบันดาลใจมาจากประมาณแบบยุค50 นะครับอันเนี้ย1950 นี่ ก็จะเป็นทรงที่ขาใหญ่นิดนึงอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับ พาแบบมาลองกางเกงยีนที่แบบพามาลองใส่เลยว่าแต่ละไซส์แต่ละทรงเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีที่เป็น ยุค 60 นะครับ คือถ้าใครที่ชอบกางเกงยีนเนี่ยแต่ละยุคเขาก็จะมีทรงที่แตกต่างออกไป บางยุคก็จะแบบเอวสูงขึ้นมาหน่อย ขาเล็กลงหน่อยอะไรแบบนั้น หรือขาใหญ่ขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ ผ้าก็จะมีความแตกต่างกันนะ ตั้งแต่ 12 ออนจนถึงกับ 14 ออนอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น TCB นะครับ มีจริงๆมียามาเนะอีกแบรนด์หนึ่งที่อันนี้ก็น่าสนใจ ยามาเนะเนี่ย เป็นแบรนด์ที่เป็นเหมือนทายาทรุ่นที่ 2 ของอีวิสุนะครับถ้าใครที่แบบชอบใส่กางเกง baggy baggy หลุดๆหน่อยเมื่อก่อนของอีวิสุใช่ไหมที่ข้างหลังจะเป็นแบบเป็นลาย paint ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทายาทเขาแล้วก็มาทำต่อ ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าเขาก็จะเอาพวกทรงเนี่ยจากยุคมาสัก 90 2000 ที่ตอนนั้นกำลังฮิตเนี่ยเอามาทำใหม่นะครับ แล้วก็ด้านหลังยังคงคอนเซปต์เดิมคือว่าเราจะมีตัว Y นี่คือมาจากชื่อแบรนด์เขานะครับ ยามาเนะนะฮะแล้วก็เป็นการ paint มือด้วย เพราะฉะนั้นแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แล้วก็จะทำให้ เราเขียนปุ๊บเนี่ย เราจะนึกถึงแบบยุคมาสัก 2,000 กว่าๆเนาะที่เราต้องใส่กางเกง ใหญ่ๆอีวิสึแล้วก็ใส่พวกกับรองเท้า Nike Air Force อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่หลุดตูดหลุดตูดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะไปที่ แบรนด์ต่อมานี้ก็มีพวกกับ Strike Go นะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่แบบค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียวนะครับ ใครชอบแบบผ้าหนาๆคุณก็มาลองดูแบรนด์นี้ คือจริงๆผ้าหนาๆเนี่ยของทาง Pronto เนี่ยก็มีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันนะ อันนี้ผมว่าหนาละ อันนี้หนาเหมือนกันนะครับ ก็พวก Iron Heart ใครชอบปั้น fade เนี่ยผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะแบบต้องมี Iron Heart กันใช่ไหม20 กว่าออนอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มีหลายทรงนะ คุณมาลองเลือกดู แต่ว่าแบรนด์ที่ผมชอบมากก็คือแบรนด์ Naked and Famous นะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์จากแคนาดานะครับ จุดเด่นของแบรนด์นี้เลยก็คือว่าเขาจะเอาพวก เขาเรียกว่าอะไรอะสีย้อมต่างๆที่แบบมันมีความแปลกๆมันจะเป็นทั้งแบบเอาดอกซากุระมาย้อม หรือว่าจะเอาแบบชาเขียวเนี่ยนะครับมาย้อมกางเกงยีนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าอันนั้นมันไม่มีละนะครับเขาออกมาเป็น seasonal เท่านั้นเอง แต่ว่านี้จะเป็นพวกแบบทรงคลาสสิกของเขา ซึ่ง Naked and Famous เนี่ยเขาจะไม่ได้ทรงใหญ่มากนะ จริงๆ เขาจะทรงมันแบบ slim slim แล้วก็จะมีความ taper หน่อย ก็จะมีอยู่หลายทรงเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น True Guy นะครับ มี ทรง Weird Guy ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ Easy Guy ซึ่ง Easy Guy เนี่ยผ้าผมว่ามันมีความแข็งกว่าหน่อยนึงนะ ผ้ามันหนากว่า เอาจริงที่ผมได้ลองของ Naked and Famous เนี่ย เดี๋ยวไปรอดูอีกคลิปหนึ่งนะว่าผมใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ผมอะมีความรู้สึกว่าผมชอบ ผ้าของตัว แรกที่เอาให้ดูที่สุดเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ True Guy นะครับ มันจะแบบมีความ slim นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ slim มาก แล้วผ้าก็แบบไม่ได้หนามากคือจริงๆผมเป็นคนชอบกางเกงที่ผ้ามันแบบไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่อยู่เมืองไทยเนาะ ถ้าเกิดผ้ามันหนามากมันก็จะแบบมีความร้อนอะไรประมาณนั้น ซึ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม พอมันเป็นแบรนด์จากแคนาดาเขาทำให้ฝรั่งใช่ปะเพราะฉะนั้นขามันจะยาวมาก แต่ว่าข้อดีเลยคือว่าถ้าเกิดมาซื้อที่ Pronto เนี่ยเขาก็จะมีเป็นบริการตัดขาด้วย ซึ่งก็เป็นการเย็บจากลูกโซ่นะ เพราะฉะนั้นกางเกงเรามันก็จะ ปลายขามันก็จะแบบเหมือนเดิมเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหมมันจะแบบมีการเย็บแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นการเย็บแบบคลาสสิกมากๆเลยนะครับ เนี่ย โอเค ไปต่อที่ฝั่งนี้จริงๆก็มีพวกแบบ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านเหรอเออมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านด้วยผมเพิ่งรู้ แล้วก็มาดูฝั่งของรองเท้าแล้วกัน รองเท้าผมว่า ถ้าทุกคนต้องเคยมาซื้อแบบ Red Wing ที่ Pronto อยู่แล้ว อย่างรุ่นนี้ Iron Ranger ผมโคตรชอบเลยเมื่อก่อน แต่ว่าพอโตมาแบบ พอเริ่ม 30 กว่านะ มันก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้ว เพราะว่ามันใส่แล้วมันร้อน เมืองไทยมันร้อนใช่ไหมครับ แต่ว่าผมว่าใครที่เป็นสาย workwear เนี่ย คุณก็น่าจะเคยมี Iron Ranger แบบ 8111 8113 อะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็นพวกแบบหนังกลับก็มาลองเลือกดู เนี่ยก็มีทรงแบบคลาสสิกนะครับของ Red Wing อยู่แล้ว เนี่ย แต่ว่านอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเป็นยี่ห้อ Danner ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะราคา up ขึ้นไปจาก Red Wing นิดนึง ซึ่งผมเห็นแล้วว่าพื้นเป็น Vibram เพราะฉะนั้นคุณใส่ไปเหอะมันทนทานอย่างแน่นอน แต่ผมว่าเขาใช้เป็นผ้าเนี่ย มีหนังส่วนนี้ใช่ปะแต่ว่าเป็นผ้าตรงนี้ทำให้ระบายอากาศน่าจะได้ดีกว่า แล้วก็เป็น made in USA ด้วยนะครับ มีแบรนด์อื่นๆอีกด้วยนะ พวกแบบเวจาซึ่งก็เป็นรองเท้าผ้าใบ เนี่ย clean clean minimal หน่อย นี่นะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ไว้ขัดหนังอะไรแบบนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่โซนฝั่งนี้ดีกว่าที่ลืมพามาดู โซนนี้จะเป็นโซน Filson นะครับ Filson เนี่ยเราจะนึกถึงแบบ เมื่อก่อนนะเป็นพวกกระเป๋าอะไรแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้เขาก็เลยเป็นการเน้นกระเป๋าหมดแล้ว เป็นพวกกระเป๋าผ้า canvas หรือว่าเนี่ยมีหลากหลายทรงเลยนะครับ ซึ่งผ้า canvas ข้อดีเลยคือมันจะมีความแบบคงทนใช่ไหม แต่เอาจริงๆมันก็ แอบหนักนิดนึงนะ ก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบ ความคงทน แล้วความเท่ๆเนี่ยคุณก็น่าจะมาแบรนด์นี้ได้นะครับเห็นปะ ถือปุ๊บแบบผมว่าใส่พวกยีนเนี่ยเท่เลย แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับ ถ้าเกิดคุณมาซื้อของที่ Pronto นะครับ ใส่โค้ด NP 500 ด้วยนะครับ ขั้นต่ำ 3,000 บาทครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ผมจะพาไปลองกางเกงยีนในร้าน Pronto ครับ